ถ้าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของคุณน้า สาขอนะคะ อย่าทำอีกเลย ปล่อยให้เป็นเรื่องของคุณสมานจัดการกับพวกเขาเถอะค่ะ อย่าทำบาปอีกเลยนะคะคุณน้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง ลูกอีสานพอกะเทินอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ จ้ามื้อนี้ช่องลูกอีสานพอกะเทิน สิพามากิน ยำหูหมู นะคะ ยำหูหมูค่ะกินกับข้าวสวยจ้ะ กะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะ จวดจวดมากินกันเลยจ้ะ กะสำหรับมื้อนี้กะ ผักกะอันนี้มักถั่วพูจ้ะมักมักแตงจ้ะ มัก มะเขือแหล่ บ้านเขาเอิ้นมะเขือแหล่พี่น้อง คนไทยเขาเอิ้นมะเขือม่วง <laughs> อันนี้ก็มักถั่วจ้า เอามาจวดกันเลยเนาะจ้ะเนาะมากินกันเลยเนาะ ฝากติดตามช่องลูกอีสานพ่อกะเทินในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์จ้าขอบคุณก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาเป็น เอฟ ซี เขามาติดตามกดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้าสิกลับไปหาทุกบ้านก็ไปเยี่ยมไปเยียนนะจ้ากลับมาจ้ะมากินกันเลยจ้าบ่เว้าหลายจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่างนะพี่น้องเนาะกินเลยจ้ะน้ำห้องทองจักหน่อย เดี๋ยวเขาก็สิติดคอ มาเด้อพี่น้อง ยำหูหมูจ้า เด้อ เอาไว้ นัวครับ มันกับข้าวเนี่ยพี่น้อง หืม ครับ เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวแลงนำกันได้ยังกินเนาะคุณเนาะ พี่น้องทั้งบ้านได้ยังกินข้าวแลงจ้า อันนี้ปกติก็สิบ่กินข้าวแลงนะจ้าขอบอยากเฮ็ดคลิปบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังคืออยากกินยำหูหมูแหน่ ก็ได้ว่าเออซื้อหูหมูมายำกินกับข้าวก็ได้ อืมพี่น้อง อันนี้มักแตงจ้ะ อืม
คุณเชษครับ ผมว่าเรารีบอ่านเอกสารพวกนี้ให้มันจบดีกว่านะครับ เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาจุกจิกกันเรื่อยๆแบบนี้อีก เพราะผมเองก็มีงานอื่นๆที่จะต้องทำนะครับ ดูเหมือนของพวกนี้
มักเขือผู้กับ
ผม
ยำหูหมูมันเข้ากันบ่พี่น้อง
ใช่คะ
เอามาประดับผ้าขาวซื่อๆดอก <laughs> เรากินข้าวจักสิบคำก่อน
ไม่ได้ครับ
บ่กินหลายเนาะ
หัวหน้าผมเท่านั้นเพราะว่าผมมีหน้าที่เอาเก็บเอกสารพวกนี้
มันสิอ้วน
ไว้ แล้วถ้าหากว่าคุณไม่เข้าใจอะไร ผมก็จะได้อธิบายให้คุณฟังครับ
บ่ <coughs> บ่แม่นมันสิอ้วนใดมันสิอ้วนไปหลายกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ก็อ้วนแล้ว เต็มจานเลยพี่น้องเอ้ยสิกินเบิดบ่เนี่ย
เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่มนต์ก็เสียใจหรอก เดี๋ยวนี้
ยำหูหมูตัวหนึ่งพุ่นเด้อนี่เด้อ หูหมูตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หมูตัวหนึ่งมันจะมีสองหู แม่นบ่ <laughs> บ่หลายดอกมีอยู่สองหู
คุณเป็นอะไรไปคะทำไมถึงจะรีบกลับวันนี้เราเป็นเจ้าภาพนะคะ พี่ชีพคุณเป็นอะไรไปอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้ถึงทำตัวเหมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจ ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นอย่างนี้
ที่แรกว่าสิกินยำหูหมูเปล่าๆกับผัก
เงียบ เงียบ
ข้อยย้านข้อยเจ็บท้องข้อยก็เลยกินข้าวรองท้องไปนำ
นครราชสีมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่าระดับน้ำเริ่มลดลงประมาณ สอง เมตร หลังจากกำลังพระไทย
อืม
ทำดินระบายน้ำ
เอาพี่น้อง
มวลน้ำจำนวนมากได้ไหลทะลักลงพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำทำให้ตอนนี้พื้นที่น้ำท่วมเสียวงกว้างกว่า
หูหมู
แปด อำเภอแล้ว ที่หนักที่สุดน่าจะเป็นพื้นที่ตำบลบัลลังก์และตำบลจำปาบางจุดระดับน้ำท่วมสูงเกือบ สอง เมตร และยังเพิ่มระดับอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ต้องอพยพชาวบ้านและผู้ป่วยฉุกเฉินไปอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราว
แซ่บไม่เยอะ
แต่ยังมีอีกจำนวนมากที่ติดค้างอยู่ภายในบ้านครับ
อือหือ วางปาก
สถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้ผู้ติดเชื้อลดลงครับตลอด
เหลือแบบเจาะจง โดยใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพและโปร่งใส นอกจากนี้ธนาคารโลกประเมินว่าวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า จะทำให้ความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยมีมากขึ้น และจะทำให้คนไทยยากจนเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนในปีนี้ โดยเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากที่เคยประเมินไว้ในเดือนกรกฎาคมที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการกระจายวัคซีนที่ล่าช้า โดยไทยต้องใช้ระยะเวลา สาม ปี เศรษฐกิจจึงจะฟื้นตัวได้
กะสำหรับคลิปนี้กะ ขอจบคลิปซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมฝากขอบคุณที่เขามา กดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้า สวัสดีจ้า
บิ๊กไบเราให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนปลอดภัยจากโควิดสุขทุกคนเด้อจ้า